ดวงชะตาท่านที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภ มีจังหวะของดวงชะตาพลิกผันจากร้ายกลายดี เหนื่อยในวิถี จะกลับมาเป็นดี อย่างฉับพลันด้วยความหวังและกำลังใจบุญหนุน คุณจะโชคดีในเดือนสิงหาคมนี้ฟันธง ท่านที่เกิดในราศีพฤษภราศีพฤษภถ้าดูจากในดวงชะตาเนี่ยคุณต้องทราบต้องเข้าใจก่อนว่าเห็นไหมราศีพฤษภก็คือลัคนาลอลิงว่าจุดเกิดลัคนาพฤษภ ราศีพฤษภจะเห็นว่าคือเลข6ดาวศุกร์เป็นเทพประจำตัวราศีนี้จึงเป็นราศีที่ชอบดนตรีศิลปะความสวยงามเสื้อผ้าแพรพรรณของสวยงามมันเป็นอารมณ์ทางจิตวิญญาณแห่งการมีเทพประจำตัวหรือดาวประจำตัวตามหลักโหราศาสตร์ทางโลกว่าเป็นดาวศุกร์ราศีพฤษภเนี่ยโลโก้ประจำราศีมันคือวัว คนเกิดราศีนี้จึงเป็นคนดื้อ เชื่อมั่นในตัวเองสูงไม่ยอมใคร มีอัตลักษณ์อัตตาในตัวตนชัดเจนอ้าวใช่ไหมล่ะแล้วนับตั้งแต่วันที่8มีนาคมปี2566เมื่อปีที่แล้วนู่นน่ะเมื่อดาวดวงหนึ่งคือดาวมฤตยูโคจรเข้าราศีพฤษภ และราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีเรือนการเงินการคลังของโลก เพราะฉะนั้น เชื่อมั่นได้ว่านับตั้งแต่ดาวมฤตยูยกเข้าสู่ราศีพฤษภก็คือตั้งแต่วันที่8เดือนมีนาคมปีที่แล้วแล้วยาวๆไปนะ7ปีมันจะเป็นปีที่มีการปริวัติเงินตราทั่วโลกเลย ระบบการเงินของอเมริกาของยุโรปของจีน มันจะปริวัติเพราะอะไรเพราะราศีพฤษภเป็นราศีเรือนการเงินการคลังของโลกตามดวงโลก เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้อมนำจึงเห็นความแปรปรวนของระบบเงินการเงินทั่วโลกระส่ำระสายไหมเห็นไหม ตอนนี้การเงินระส่ำระสายทั่วโลกเลยมันเป็นจุดที่จะนำไปสู่การปริวัติว่าจะมีบิตคอยน์ในนามของรัฐบาลกลางยอมรับแล้วก็ต้องการเชื่อมต่อระหว่างรัฐบาลของแต่ละประเทศที่มีกฎหมายรองรับมีค่ามาตรฐานนู่นนี่นั่นไม่ใช่บิตคอยน์ที่เป็นอยู่ที่ของใครก็ไม่รู้มันต้องมีรู้ไม่รู้ไม่ได้นะงั้นจะแลกเปลี่ยนกันยังไงถูกต้องกฎหมายยังไงเข้าใจไหมเนี่ยมันจะเกิดมาตรการนี้ในช่วงห้วงเวลาตั้งแต่ปี66มีนาคมบวกไป7ปีนี้แน่นอนมันต้องปริวัติ แล้วมันจะจัดระบบโลกใหม่ในระบบการเงิน และราศีพฤษภชีวิตของชาวราศีพฤษภนับตั้งแต่ วันที่8มีนาคมปี2566ไป7ปีมันคือเป็นจุดเชนเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณจะหมดทางเดิมๆที่คุณเคยมี ที่คุณเคยเป็นมันคุณต้องอย่าทู่ซีอยู่กับมันว่า ให้กำลังใจตัวเองว่าเดี๋ยวมันจะดีถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงไม่ดี มันต้องเชน นะต้องมี innovation นะนวัตกรรมใหม่ต้องมี idealist มีไอเดียที่ใหม่ๆนะ ต้องมี freedom อิสระเสรีในโลก ที่เปลี่ยนแปลง นี่คือจะเป็นองค์ประกอบเป็นหลักองค์ความคิดของท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี หรือเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรซึ่งเป็นอาจารย์ของผมให้เป็นข้อธรรมท่านบอกว่ามุตยูที่เข้าเนี่ย มาในดวงชะตาผู้ใดหรือโลกต้องมีจุด องค์ประกอบของวิชาหรือองค์ความรู้ในทางโลกที่จะเปลี่ยนแปลงมัน เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีพฤษภเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครับ จุดเปลี่ยนชะตาชีวิตดังนั้นไอ้สิ่งที่ทำอยู่นะเกิดมันรู้สึกแย่แล้วเนี่ยมันต้องคิดเปลี่ยนนะ มันจะไปทู่ซีแล้วอยู่กับการไม่เปลี่ยนแล้วหวังว่ามันจะดีขึ้นไม่ได้ เข้าใจไหมนี่คือหลักนะเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีพฤษภดวงชะตาในเดือนสิงหาคม นะสิงหาคมดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภจะโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วในภาษาโหราเรียกว่าเสริฐในวันที่2สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึง26สิงหา แล้วดาวศุกร์ที่เสริฐจะมีดาวอาทิตย์เข้ามาร่วมในวันที่17สิงหา และอยู่ในภพอะไรดูตามภาพประกอบ วงในสุดอ่านว่าอะไรตนุคือพฤษภกระดุมพระคือการเงินสหัชชะกรกฎ ราศีที่มีดาวศุกร์และดาวอาทิตย์อยู่คือดาวเรือนพันธุ พันธุแปลว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลักฐานแห่งตน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นจุดที่ขับเคลื่อนในพื้นฐานในประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ยพันธุมันยังแปลว่าประสบการณ์ ที่มาประมวลความ ให้ดำเนินไป ทางนี้คือทางสว่างทางสว่างที่ว่าในเรื่องของบ้านแปลว่า หากคุณทำของกินของใช้ คุณก็ต้องนึกว่าคุณกินคุณใช้อย่างไร แล้วมันดี คุณทำของอุปโภคอื่น คุณต้องคิดแบบในบ้านของคุณที่เป็นตัวอย่างทดลองเนี่ยคุณใช้แล้วเป็นไงมันดีไหมถ้าตราบมันยังไม่ดีมันยังไม่เป็นที่ยอมรับกับคนในบ้านและครอบครัวที่ยังให้เกิดความสุขได้มันก็ไปใช้กับคนอื่นไม่ได้ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกเพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมที่จะถึงเนี่ยทำบ้านให้ดีปลวกกินบ้านแก้ซะ หาเข้ามาฉีดปลวก บ้านที่ไม่ถูกจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยจัดซะ บางทีในมุมมองของชีวิตในจังหวะที่ดำเนินไปในขณะที่เก็บ จัดของอาจจะเจอ ของเก่าที่ไม่ได้ใช้แต่ลืมไปแล้วหยิบขึ้นมาบางอย่างที่เรา ลืมไปแล้วเราอาจจะได้เจอสิ่งดีๆ เพราะมันเป็นเรือนที่ส่งผลดีต่อตัวคุณ แล้วอาทิตย์ก็เข้ามาสู่เรือนตนวันที่17สิงหา ดังนั้นในองค์ประกอบในภาพรวมอาจารย์ดูแล้วว่าภาพรวมของชาวราศี พฤษภจะเป็นจุดที่มีจุดเริ่มต้นบนการตั้งหลักได้อย่างมั่นคง นับตั้งแต่วันที่2สิงหา เป็นต้นไป และประกอบกับหลังวันที่17สิงหาดาวอาทิตย์ยกเข้าราศีสิงห์ภพพันธุเจอจ๊ะเอ๋กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวมันจะทำให้มีกำลังวังชามันจะทำให้มีแสงสว่าง มีทิศทางมีโอกาสมีการดำเนินไป ของใครของมัน เพราะนั้นราศีพฤษภมันไม่มีชีวิตที่เหมือนกันทุกๆคนถูกต้องไหมแต่มันมีบริบทของชีวิตแต่ข้อแรกเลยอะไรที่ทำแล้วมันตัน ทำแล้วมันไม่ใช่ทำมาตั้งนานแล้วหวังว่าจะดีเลิกเปลี่ยน เชนอันนี้ต้องรู้ไว้นะ ทีนี้เรื่องเงิน แน่นอนชาวราศีพฤษภต้องทราบว่าดาวพุธคือดาวเจ้าเรือนการเงิน จะโคจรวิปริตตั้งแต่ 24 กรกฎาคมถึงวันที่ 11 สิงหาคม จะเห็นได้ว่ามันมีสภาวะที่คุณจะมีความแปรปรวน ถูกหลอกลวง สภาพคล่องทางการเงินไม่ค่อยดีจะมีปัญหา แต่หลังจากวันที่ 12 สิงหาคมไปแล้วสภาพคล่องทางการเงินจะดี จะขับเคลื่อนจะเดินหน้า นะ เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่ามันเป็นอย่างนี้นับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาปีที่แล้วบวกไป 7 ปีคือจุดเปลี่ยน ต้องไปหาหนทางคิดพิจารณาหาจุดเปลี่ยน และในขณะที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ดำเนินไปนั้นแน่นอนมันต้องลองถูกลองผิดถูกต้องไหม แต่ข้อหนึ่งนะอาจารย์จะพูดให้ฟังอะไรที่เราจะทำได้ดีและสำเร็จคือเรารักมัน เราต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีพฤษภต้องทำอย่างนี้ นะต้องหาให้เจอ ทำด้วยความตั้งใจอย่าสักแต่ว่าทำมาให้มันดี ดีเพื่อตัวเรา ในขณะที่เป็นลูกจ้างถ้าทำให้ดีมันคือวินัยในตัวเรามันคือผลงานของตัวเรามันคือสิ่งที่เรียนรู้ที่มีองค์ประกอบของบริษัทองค์กรเขาให้เราทำ แล้ววันหนึ่งเราพร้อมแล้วเราไปทำธุรกิจเราก็จะใช้วินัยใช้ความสามารถใช้ประสบการณ์ตรงนี้ไปทำให้ดีถ้าตราบที่คุณยังเป็นลูกน้องที่ดีไม่ได้ยังมีข้อบกพร่องคุณไปทำเองไม่ได้หรอก มันมีภาระมันมีคุณต้องไปเลี้ยงลูกน้องอีกหลายคนตัวคุณเองจะรอดไหมล่ะ นี่คือความจริงนะไม่ใช่เหนือความจริงเลยเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีพฤษภเรื่องการเงินเนี่ยคุณต้องรู้แล้วว่าหลังจากวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาไปถึง 11 สิงหามันคือวิกฤต มันคือไม่แน่นอนมันคือผันผวนระวังการถูกล่อลวง หลอกลวงในหลากรูปแบบที่มาตามแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นให้โอนเงินก่อนหรือซื้อของนะ F ของแล้วไม่ได้ของอะไรแบบนี้คุณก็ต้องระวังนี่มันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นลงทุนแล้วจมเงินเนี่ยเพราะนั้นคุณต้องเก็บเงินหนีบเงินให้แน่นๆเลย 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาถึง 11 สิงหาหลังจากนั้นสภาพคล่องทางการเงินมันจะดีการเงินมันจะหมุนลื่นไหลลื่นไหลลื่นไหลนะโดดเด่นและชัดเจนถ้าดูไปยาวๆเลยดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเพราะดูจากดาวพุธดูในตารางเห็นไหมครับ ดาวการเงินจะโคจรดียาวๆตั้งแต่ 12 สิงหาไปจนถึงปลายเดือนพอเข้าวันที่ 1 กันยายนดาวการเงินจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและมหาจักรคือดาวพุธเลข4ดาวพุธเห็นไหมวงกลมแดงๆเห็นไหมที่เป็นเลขสีเขียวนั่นน่ะ วันที่1กันยาท่านจะยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพพันธุเป็นราชาโชคและมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุวันพันธงเฉงนะราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งเห็นเป็นสง่าเพราะนั้นบุญและวิริยะมันจะหนุนนำตุ้มเด่นดีประสบความสำเร็จ นะเข้าใจไหมนี่คือความหมาย เพราะฉะนั้นมันแย่ก็แย่แค่ปลายกรกฎาจนถึงวันที่11สิงหา เพราะฉะนั้นช่วงนี้ประหยัดมัธยัสถ์ระมัดระวังเรื่องรายจ่ายงดให้ยืม นี่คือสิ่งที่ทางโลกคุณต้องไปบริหาร ทางโลกเราต้องมีหน้าที่เราต้องบริหารเราต้องจัดการต้องมีความหนักแน่น รู้จักยับยั้งชั่งใจ เรื่องความรัก ดาวความรัก คือดาวอังคารมันมาจากภพปัตตนิในปรัชญาทางโหราศาสตร์ปัตตนิแปลว่าคู่รักคนรักหุ้นส่วนคนมีทัศนสัมพันธ์อะไรกับเราดาวตัวนี้โคจรทับดวงชะตาของเรา ตั้งแต่วันที่13กรกฎาคมที่ผ่านมาอยู่ไปจนถึงวันที่26สิงหา แฟนของคุณคนรักของคุณจะเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรร่วมสู้ มีอะไรก็ปรึกษาหารือคนรักพูดคุยใน มัทุรสวาจานะ มัทุรสวาจาก็วาจาอันเป็นมงคลต่อกัน ไม่มุ่งโทษกล่าวร้าย หาเรื่องทะเลาะด้วยหลากอารมณ์เข้าใจชีวิตเขาเข้าใจชีวิตเรา แล้วมันจะเป็นพลังขับเคลื่อนเพราะดาวปัตตนิจะได้คู่สมพลกับดาวพฤษฎีที่โคจรทับเรือนชะตาในเวลานี้ ผมมั่นใจว่าคุณยังไงก็มีบุญรักษา เทวดาคุ้มครองแล้วยิ่งได้ข้อมูลทางโหราศาสตร์ซึ่งเป็นสถิติในทางโลก ไปประกอบกับโฉลกของความเป็นชีวิตมันจะขับเคลื่อนเดินหน้า แปลว่าช่วงนี้คุณขยันแล้วได้ดี คุณเริ่มต้นได้ แต่หวังผลเลิศต้องหลัง12สิงหาเป็นต้นไปแล้วดี เรื่องการงานของชีวิตดาวการงานคือราหูจรเป็นลาภะเห็นไหมเลข8กัมมะเห็นไหมมีเลข8จรอยู่ในเรือนลาภะเห็นไหมเลข8ลอยอยู่เนี่ย กัมมะลาภะแปลว่า มีโอกาสในโอกาสลอยอยู่ ซึ่งเราจะต้องลงมือทำบนการเปลี่ยนแปลง นี่เป็นงี้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้แหละเป็นกำลังใจทางโลก เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่อยากจะบอกให้เข้าใจ คุณที่เกิดในราศี พฤษภ งานเป็นลาภะ ลาภเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่ามันลอยมาในอากาศนะ มันคือการไปฉวยโอกาส ให้เกิด ด้วยความรัก ความศรัทธาองค์ความรู้พัฒนาองค์ความรู้ ไปจนถึงพฤษภาคมปี 2568คุณฟังไว้ให้ดีนะชาวราศีพฤษภขอให้บันทึกจารึก คำพยากรณ์ของอาจารย์เอาไว้ จากพฤษภาคมของปี 2568 ยาวไป3ปี ยาวไป3ปี คุณที่เกิดในราศีพฤษภ ที่ได้ดำเนินวิถีตามที่อาจารย์ได้บอกกล่าวคือสู้มีความหวังกำลังใจเปลี่ยนแปลงเชนเปลี่ยนแปลงนะ อินโนเวชันใช้นวัตกรรมใหม่นะ idealist มีไอเดียที่แปลกใหม่บนความรักและความศรัทธาและทู่มุ่งมั่นมีวิริยะนะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์ในปี 2568 หลังพฤษภาคม ไป3ปีปี 68 69 70 ชีวิตของชาวราศีพฤษภจะรุ่งโรจน์ในการงานรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จเป็นรอบสำคัญรอบหนึ่งของชีวิตฟันธง นี่จำเอาไว้บันทึกเอาไว้ ถ้ามันจริงก็เชื่อถือกัน นะเข้าใจไหมอาจารย์มั่นใจนี่แหละไอ้สิ่งเหล่านี้อาจารย์ก็เคยใช้บอกกับชีวิตของตัวเองมาแล้วในวันที่ต่ำในวันที่ตก ว่ามันจะดีเมื่อไหร่ แล้วก็ประคับประคองรักษาตัวหล่อเลี้ยงชีวิต อย่าหมดกำลังใจนี่คือความหมาย นะครับนี่คือองค์รวมของชีวิตของชาวราศีพฤษภครบรอบด้านตามหลักของความเป็นจริงประสบการณ์โหร30 ปีวิชาความรู้จากบุรพาจารย์ชีวิตที่ได้เล่าเรียนรู้ ผ่านมาบอกกล่าวให้คุณขอให้คุณที่เกิดในราศีพฤษภผ่านพ้น